สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
นาคาเท้าพญาสีชมพู
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับแท่นงานเคมนะครับ ตัวนี้เจอไฟเกินมานะครับ พังมานะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งานซ่อมนะครับ ค่อนข้างละเอียดและค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ชัวร์แน่นอนนะครับ โอเค มาให้ดูกันนะครับ จัดไปครับ
ที่เคยขอปูไว้ ผู้ใดเปลี่ยนทำให้มีอันเป็นไป มาเป็นคำใหม่ ว่าบ่เป็นหยัง
โอเค เดี๋ยวย้าย channel ตัวนี้กด parallel ไว้นะครับ กด parallel ไว้ ย้ายแค่ขั้วบวกนะครับเพราะกาวต่อแถบเดียวกันอยู่แล้ว
สาเด้อปูเมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทางเคยอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากอยากกับปู ลูกตนอีนา
โอเค จัดไปครับ